สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่า เมื่อนี้ก็ อยากพา เอฟ ซี มาเบิ่งบ้านเนาะครับ บ้านงาม บ้านทรงโมเดิร์นบ้านยุคใหม่บ้านสมัยใหม่ว่าเฮาเฮ็ดโมเดิร์นเฮาเฮ็ดจังไดคือบ้านผมนะครับตอนนี้ สรุปได้แล้วก็คือว่าตกอยู่ตารางละ เจ็ดพัน บาทครับ แต่ส่วน มันสิเป็นแนวใดนะครับ เจ็ดพัน บาทนี่สิสมควรจ้างบบริษัทสุริยาการช่างหรือว่าแก้วพิลาก่อสร้างเนี่ยผมเลยอยากให้เบิ่งอยากให้มาเบิ่งนำกันครับและก็อยากให้เบิ่งเป็นวิทยาทานว่าการที่เฮาจะสร้างบ้าน นะครับบ่แม่นว่าบ้านเฮ็ดดีเฮ็ดบ่ดีกับตาราง หมื่นสองพัน สองหมื่น มันก็ อันลักษณะปริมาณงานมันสิเป็นแนวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ตามมาเบิ่งเลยครับ ครับผมอันนี้ครับเมื่อเข้าเข้าเข้ามาข้างในผมจะพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ส่วนประตูตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ประตูไม้สักไม่ได้เกี่ยว อยู่ตารางละ เจ็ดพัน นะครับไฟฟ้ารวมด้วยนะครับเป็นไฟหลุม รวมอยู่ในตารางละ เจ็ดพัน นะครับ ต่อไป กระจก นะครับ อยู่ในตารางละ เจ็ดพัน รวมนะครับ ส่วนพื้นตรงนี้ไม่รวมนะครับผมตัดออกนะครับ ผมตัดออกตัวนี้เขาก็ตัดออกให้ผมอยู่ หกหมื่น บาทนะครับส่วนพื้น นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้อง นะครับ ห้องนี้ก็ห้องเป็นห้องสี่คูณสี่ นะครับไฟ ฝ้า อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนที่จะเป็นหน้าต่างก็เหมือนกันรวมอยู่ด้วย นะครับ สีก็จะรวมอยู่ใน เจ็ดพัน อย่างที่ผมบอกในตอนต้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูซิ่งครับ ห้องครัวห้องน้ำ ซิ่งนี่นี่ครับซิ่ง ซิ่งนี่ผมเป็นสักสุขภัณฑ์ผม ผมซื้อเองครับตรงนี้ไม่รวมเพราะว่ามันเป็นสุขภัณฑ์นะครับอยู่ที่ว่าใครจะเอา ดีแค่ไหนก็ซื้อมาให้ช่างติดให้ ครับนี่คือคือซิ่งนะครับอันนี้รวมอยู่ใน เจ็ดพัน ตารางละ เจ็ดพัน นี่ก็คือรวมนะครับ อันนี้ก็รวมหมดเลย นะครับ พื้นตรงนี้ ก็รวมอยู่ใน เจ็ดพัน นะครับ ตาข่าย นะครับตาข่ายเหล็ก ก็รวมอยู่ใน เจ็ดพัน เหมือนกัน นะครับ ห้องน้ำ นะครับห้องน้ำ ห้องน้ำก็ สุขภัณฑ์ไม่รวมรวมเฉพาะ กระเบื้องนะครับรวมอยู่ใน เจ็ดพัน นะครับแต่นี่ห้องห้องน้ำเดี๋ยวตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็รวมนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้ไม่รวมนะครับกระจกสุขภัณฑ์พูดง่ายๆไม่รวม นะครับก็ฝีมือดีนะครับในการฉาบในการก่อ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ใน เปอร์เซ็นต์ที่รับได้ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวไปดู ข้างนอก นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เออเขาเรียกว่าฟุตบาทนะครับก็วัดออกมาหนึ่งเมตร รอบบ้านนะครับนี่คืออยู่ใน เจ็ดพัน นะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ครับ เป็นบัวนะครับ ในคลิปแรกๆที่ผมให้ดูก็คือเป็นบัวที่เราจะมาใส่ตรงหน้าต่าง นะครับนี่ก็รวมอยู่ในตารางละ เจ็ดพัน บาท นะครับ ตรงนี้ ถามว่าบริษัทนี้โอเคไหมครับก็ถือว่าโอเคนะครับการฉาบ ก็โอเคเนียนดี นะครับสวยสวยนะครับรับได้ ในราคา เจ็ดพัน บาท สีข้างนอกภายนอกภายใน ของเขาหมด นะครับ นี่ครับนอกนี่เป็นบัวเสร็จแล้ว บัวบัวที่จะติดหน้าต่าง นะครับก็เสร็จเรียบร้อย บางเกินไปอยู่ ก็ไม่หนาเท่าไหร่ หักเลย มีโอกาสหักอยู่ รอมันแข็ง พอแข็งแล้วไม่เป็นไร แข็งแล้ว อันตรงนี้เราก็จะเอามาติดใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ ม้านั่งนะครับ อันนี้ ก็รวมอยู่ใน ตารางละ เจ็ดพัน เหมือนกัน ก็ ให้ชมรอบบ้านหมดแล้วนะครับว่า ไฟหลุมอะไรยังไงไฟฝังนะครับห้องครัวห้องน้ำ ทำอยู่ที่ตารางเมตรละ เจ็ดพัน บาทครับบริษัทสุริยาก่อสร้างและบริษัทแก้วพิลาก่อสร้างนะครับ ถามว่า สวยไหมนะครับ ก็ผมคิดว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสวยนะครับ แต่ถามว่า เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่ชอบทรงโมเดิร์นหรือว่าไม่ชอบในสไตล์การตกแต่ง ก็อยู่ที่ตัวของท่านแล้ว อันนั้นคืออยู่ที่ว่าเราจะออกแบบหรือว่าการดีไซน์ของเราว่าจะอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ไฟหลุมไฟระยะ ฝ้าหลุมฝ้าไม่หลุมฝ้าฝ้าไม้ หรือว่า ฝ้ายิบซ้ำฉาบเรียบนะครับ ถามว่าฟุตบาทบางท่านอาจจะบอกแคบไปกว้างไปนะครับ ก็ อยู่ที่เราจะ mix นะครับ หรือว่าเราจะออกแบบดีไซน์ยังไงก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ แต่วันนี้ผมก็ได้พามาดูว่า ตารางละ เจ็ดพัน หรือตารางละ หนึ่งหมื่น หรือตารางละ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ อยู่ในประมาณนี้ราคาการก่อสร้างของบ้านนะครับ จะถูกจะแพงอันนี้บ่าวนิดไม่ทราบนะครับ แต่ถามว่าบ่าวนิดจ้างมาในราคาตารางละ เจ็ดพัน นะครับ ก็พอใจนะครับในบ้านในในในราคาช่างนี้และฝีมือขนาดนี้ ผมก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าโอเคอยู่ นะครับ สำหรับท่านไหนต้องการอยากถามอยาก สอบถามว่า ตรงนี้ทำอะไรทำยังไงทำแบบไหนนะครับ ก็ให้คอมเมนต์เข้ามา เดี๋ยวผมก็จะหาเวลามาตอบทุกคอมเมนต์นั่นแหละครับ ผมจะตอบผมตอบได้นะครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้ ผมดูการก่อสร้างตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่วางคาน นะครับ โครงสร้างอะไรผมดูหมด นะครับ ตรวจแม้กระทั่งหลังคานะครับ ผมดูขึ้นไปการระวังระบบไฟเนี่ย ผมดูหมดนะครับ ในทุกๆคลิป เพราะฉะนั้นแล้วผมกล้าการันตีได้เลยว่า กล้าให้คำแนะนำได้เลยว่าการสร้างบ้านทำยังไง ให้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ่าวนิดเผ่าไทยขาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ